การชำระโลกคือการเกิดมหันตภัยพิบัติทางธรรมชาติแวดล้อมที่ร้ายแรง ที่มนุษย์จะต้องเผชิญกันในรูปแบบต่างๆ และการเกิดเชื้อโรคร้ายทั้งเก่าและใหม่ จนยังความเสียหายต่อชีวิตมนุษย์และสัตว์ทรัพย์สินและระบบนิเวศของโลกอย่างหนัก การชำระโลกคือการเกิดภาวะวิกฤตจากจิตสำนึกมนุษย์ จนนำสังคมมนุษย์ไปสู่ภาวะวิกฤตทางเศรษฐกิจ สังคม ศาสนา และการเมืองจนสร้างความสับสนปั่นป่วน และทุกข์ทนกันไปทั่วทุกหย่อมหญ้า การชำระโลกคือการเก็บกวาดทำความสะอาดระบบโลก ให้พลิกฟื้นสู่ความสมดุลทั้งในมิติทางพลังงานและในมิติทางกายภาพโดยเร็ว เพื่อการนำโลกและมนุษย์ที่รอดก้าวสู่ยุคพลังงานใหม่ที่ศิวิไลต่อไปอีก 60,000 ปี การชำระโลกคือการเก็บกวาดทำความสะอาดระบบโลก ด้วยกรรมวิธีต่างๆ เช่นคลื่นยักษ์แผ่นดินไหว ภูเขาไฟระเบิดแผ่นดินยุบแยก พายุหมุน น้ำท่วมใหญ่ ความร้อนจัด ความหนาวเหน็บ และรังสีด้านลบจากดวงอาทิตย์เป็นต้น ซึ่งบรรดาช่างเทคนิคของจักรวาลคือกลุ่มเจ้ากรรมนายเวรของมนุษย์โลก จะเป็นผู้อยู่เบื้องหลังแห่งการเกิดภัยพิบัติเหล่านี้ ดังนั้นภัยพิบัติต่างๆที่เกิดขึ้นในระยะนี้และระยะต่อไป ที่นำพาความเสียหายต่อชีวิตมนุษย์คาระมากๆ และความเสียหายในทรัพย์สินนั้น จึงไม่ใช่ภัยพิบัติธรรมชาติที่เกิดตามปกติทั่วไปแต่อย่างใด การชำระโลกคือการเก็บกวาดทำความสะอาด ระบบโลกซึ่งเป็นความเลวร้ายที่มนุษย์ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้แล้ว สาเหตุเกิดจากดาวเคราะห์โลกเสียสมดุล เพราะมนุษย์ไม่สามารถใช้จิตสำนึก ตนเองค้ำจุนความสมดุลของระบบดาวเคราะห์โลกของตนได้ เนื่องจากมนุษย์ป่วยเป็นโรคงมงาย และเป็นโรคจิตที่ยึดติดกิเลสตัณหาอย่างเรื้อรัง จนยากเกินการแก้ไขเยียวยาแล้ว เพราะมนุษย์จำนวนมากในยุคนี้มีอาการป่วยทางจิตสำนึกดังกล่าวแล้ว มนุษย์จึงไม่อาจใช้ความรักความเมตตาที่มีอยู่ภายในจิตใจ กระทำผ่านทางจิตสำนึกของตน เพื่อแสดงออกหรือกระทำต่อเพื่อนมนุษย์ สัตว์ทั้งหลายและดาวเคราะห์โลกของตนได้ ยังผลให้ดาวเคราะห์โลกทั้งระบบเกิดการเสียสมดุลอย่างรุนแรง เพราะมนุษย์แล้งซึ่งความรักและเมตตานั่นเอง การชำระโลกคือการเก็บกวาดทำความสะอาดระบบโลก โดยเจ้ากรรมนายเวรหรือช่างเทคนิคของจักรวาล เป็นปฏิบัติการร้ายแรงที่มันจะเกิดขึ้นตามรหัส 11 11 นั้นในวันเวลาที่ชำระโลกด้วยเหตุการณ์ร้ายๆเช่น สึนามิต่างๆ หรือว่าสึนามิที่ญี่ปุ่น สึนามิที่ประเทศไทยที่ผ่านมาและต่อไปในอนาคต การชำระโลกคือการเก็บกวาดทำความสะอาดระบบ